สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมา คลิปนี้จะมาพูดเรื่อง บุพกรรมของ พระเถระอรหันต์ท่านหนึ่งชื่อว่า ชฎิลเถระนะคะ ท่านเป็นอรหันต์ในสมัยพระพุทธเจ้าของเรานี่แหละ แต่ท่านก็มีบุพกรรม ที่ดิฉันกล่าวไว้แล้วว่าการกล่าวตู่พระพุทธเจ้าแม้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วนี่ไม่ควรเลยแล้วก็บาปนะคะ เป็นบาปมาก ถ้าไม่กระทำคืนตามธรรมก็ลงนรกนะคะ แต่ถ้ากระทำคืนตามธรรมแล้วขอให้พระพุทธเจ้าอดโทษให้หรือว่าพระอริยะอรหันต์หรือว่าพระอริยสาวก ที่เป็นทั้งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยให้อดโทษให้ก็จะผ่อนหนักเป็นเบานะคะ แต่ท่านชฎิลเนี่ยแม้แต่จะทำบุญแล้วก็กับพระพุทธเจ้ากัสสปะละ ที่ว่าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วนั่นน่ะ ทำบุญยังไงเลยจะพูดให้ฟัง นะคะ วิบากกรรมก็ยังเหลืออยู่ ท่านก็ถูกโยน ทิ้งลอยน้ำถึงเจ็ดชาติ เกิดเป็นมนุษย์นี่แหละนะคะ นะคะ บาปกรรมของท่านตรงนั้นนะคะ ท่านถูกแม่นี่แหละจับลอยน้ำอยู่เจ็ดชาตินะคะ มาดูบาปกรรมของท่านว่าท่านกล่าวอย่างไรนะคะ ในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ พุทธเจ้ากัสสปะเนี่ยนะคะ เอ่อ ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว พระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะสั่งสอน เหมือนกันหมด นะคะ การสอนว่าสร้างสถูปแก่ผู้ที่ควร แก่สถูปมีอยู่สี่บุคคลคือ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ แล้วก็อริยสาวกทั้ง ที่เป็น เอ่อ อริยะนะคะ เนี่ยสมควรถูก สร้างสถูปให้นะคะ แล้วทีเนี้ย วันที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์กัสสปะเสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ย มหาชนก็ มาอนุโมทนาบุญ ด้วยกันเพื่อจะรวบรวมทรัพย์เพื่อจะสร้างสถูป เอ่อ บรรจุพระพระอัฐของพระพุทธเจ้ากัสสปะนะคะ แล้วทีเนี้ย ทองที่จะสร้างมุกน่าจะหน้าสถูปเนี่ยน่าจะดีเนี่ยมันไม่พอ พระอรหันต์ขีณาสพท่านหนึ่งก็เลยไปบอกบุญ กับมหาชน ก็ไปถึงเรือนกระดุมพีที่เป็นช่างทองเนี่ย เอ่อ ไปถึงเรือนของเอ่อ ท่านชฎิลนี่แหละที่สมัยนั้นเกิดเป็นกระดุมพีเป็นช่างทอง ก็ไปกล่าวว่าทองที่จะทำเอ่อสถูป มุกมุกหน้าสถูปหน้าเจดีย์ของพระพุทธเจ้าไม่พอ การที่ท่านรู้ทองนั้นควร เป็นการควร คือคำพูดเขาจะเป็นคำพูดที่สละสลวยสมัยก่อนเราต้องแปลเหมือนกับว่า เออบุญนี้ใหญ่นะบุญนี้ดี การทำบุญอย่างนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าการที่เรารู้จักบุญนั้นเป็นการดีเหมือนกับว่าให้ท่านทำบุญ ทีเนี้ยกระดุมพีท่านเนี้ยกำลังทะเลาะกับภรรยาอยู่ นะคะก็เลยบอกว่า เอ่อ ถ้ามันยากเย็นก็จับพระศาสดาของท่านโยนทิ้งน้ำไปเลยสิก็เหมือนจับโยนน้ำไปเลยไม่ต้องทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ภรรยาก็เลยบอกว่าโอ้ท่านพูดอย่างเงี้ยนะคะไม่ดีเลยท่านจะโกรธครึ่งอะไรมาเฆี่ยนตีดิฉันยังดีเสียกว่าที่ท่านจะพูดปรามาสพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะคะ เศรษเศรษฐีคนเนี้ยกระดุมพีคนนี้ก็เลยตกใจสลดเศร้าสลดใจแล้ว ก็เลยมีความสำนึกในความเป็นโทษนะคะ ก็เลยเศร้าเสียใจก็เลยถามพระอรหันต์ว่าเขาต้องทำอย่างไร นะคะเพื่อพระศาสดา จะได้อดโทษให้เพราะกรรมนี้มันเป็นกรรมหนัก พระอรหันต์เลยแนะนำว่าให้เขาเนี่ยนำทองคำสามสามหม้อนะคะ ไปบรรจุไว้ในใต้ฐานนะคะ เขาก็ทำตามนะ เขาก็ไปเรียกลูกชายคนโตมาทำ ลูกชายก็ประประมาณพูดว่า พ่อทำพ่อพูดเองน่ะพ่อทำบาปพ่อก็ไปทำเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปเรียกลูกชายคนที่สองมาก็พูดเหมือนกับพี่ชายคนโต ก็เลยไปไปเรียกลูกชายคนเล็กมาให้ช่วย ลูกชายคนเล็กเลยคิดนะเขาเป็นคนดีเขาคิดว่า เออ ธุระของพ่อก็เหมือนธุระของลูกนะก็เลยไปช่วยพ่อเนี่ยเอาทองคำสามหม้อเนี่ยไปบรรจุใน เอ่อ สถูปของพระพุทธเจ้ากัสสปะแล้วก็ขอให้อดโทษให้นะคะบาปกรรมตรงนี้แหละ ที่ทำให้ท่านเนี่ย ถูก แม่เนี่ยเกิดมาชาติไหนก็ ถูกลอยน้ำทิ้งอยู่เจ็ดชาติ นะคะ ดังนั้นแหละการกล่าวตู่พระพุทธเจ้าแม้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วหรือว่ากล่าวตู่พระอรหันต์ นะคะหรือว่าพระอริยสาวกนะอย่างเงี้ยก็มีบาปทั้งนั้นบาปก็ คือ ลดหลั่นกันไปแล้วแต่ความบริสุทธิ์ตามที่ดิฉันพูดไปแล้วนะคะว่า เรากล่าวตู่ใคร นะคะถ้ากล่าวตู่พระพุทธเจ้าแบบนี้ก็บาปหนักนะคะถ้าไม่กระ ถ้าไม่กระทำคืนตามธรรมนะคะไม่สลดสังเวชนะคะพูดไปแล้วปากไอปากพร่อยพูดไปละไม่ระวังปากนะคะ เหมือนที่เราเราท่านท่านเห็นตามโซเชียลเนี่ย พูดไม่ระวังปากคิดว่าไม่มีบาปกรรมนะคะคนพวกนี้นะบาปมากดิฉันจะบอกให้ พวกคุณก็ไปอ่านเรื่องเนี่ยดิฉันจะลิงก์ไปแปะให้เพราะว่าพูดก็คงจะ มันก็คงจะยาวเพราะมันเป็นเรื่องยาวมากมันเป็นเรื่อง สองพี่น้องตั้งแต่สมัยก่อนพระเจ้าวิปัสสีนู่นน่ะ นานมากนานจนไปบันเทิงอยู่ในสวรรค์นะถวายน้ำอ้อย อ้อยสมัยเขานะ สมัยคนแปดหมื่นปีแสนปีเนี่ย มันจะเป็นต้นใหญ่มากเท่าต้นตาลนี่แหละ อ้อยต้นเดียวก็สามารถเลี้ยงพระอรหันต์เอ้ยพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ตั้งห้าร้อยองค์อ่ะ ใช่ไหม เขาไปตัดอ้อยมาแล้วเห็นพระปัจเจกเขาก็ถวายพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าก็เอาไปให้พระปัจเจกอีกห้าร้อยองค์ด้วย ได้ฉันด้วย เขาก็เลยได้บุญหนักสักใหญ่มาก แล้วเขาบันเทิงอยู่ในสวรรค์ แล้วเขาก็มาเกิดมาในสมัยพระเจ้าวิปัสสี แล้วพี่ชายเนี่ยก็เกิดมากับน้องชายก็ได้เกิดร่วมกันอีกในสมัยพระพุทธเจ้าวิปัสสีนะคะ แล้วเขาพี่ชายก็เอ่อเลื่อมใสในศาสนาก็ไปบวชในสมัยพุทธเจ้าวิปัสสีน้องชายก็ไม่ได้บวชแต่ว่าก็เป็นผู้เลื่อมใสก็พยายามสร้างกุฎีคันธกุฎีให้พระพุทธเจ้า คนสมัยนั้นเขาเขามีทรัพย์มาก เขามีแต่คนบริสุทธิ์นะดิฉันบอกแล้วนะคนสมัยก่อนนะคะ สมัยเจ้าวิปัสสีก็คนตั้งแต่อายุแปดหมื่นปีใช่ไหมใช่ไหมไปอ่านดูนะเรื่องราวของพุทธเจ้าทั้งหมดนะมันจะมีอยู่นะคะ ว่าอายุเท่าไหร่ เขาจะมีไม่มีความมีโรคเลยนะโรคของเขาคือความหิวกระหาย ความปวดอุจจาระปัสสาวะแค่เนี้ยโรคของพวกเขานะคะ ทรัพย์สมบัติเขาก็มีมาก ต้นละกันละประพฤกษ์ก็มีนะคะ คุณอยากได้อะไรคุณก็ไปเอาได้จากต้นกระประพฤกษ์เพราะว่าคุณทำบุญไว้นะคะ เนี่ยเขาก็มาเกิดในสมัยพระเจ้าวิปัสสีแล้วก็ไปบันเทิงในสวรรค์อีก ก็มาเกิดในสมัยเนี้ยอีก พี่ชายก็เป็นอรหันต์ไปละ แต่น้องชายมาเกิดเป็นเมนทิกะเศรษฐีในสมัยพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะคะ แล้วก็มีเรื่องโชติ โชติกะเศรษฐีนะคะ แล้วก็มีเรื่องของนี่แหละ ท่านชฎิลนี่แหละ พระเถระนี่แหละ ท่านอยากบวชไง ท่านเป็นคนมีบารมีมาก ท่านก็เลื่อมใสพระเจ้ากัสสปะนะคะ ท่านก็อยากบวช แต่ท่านมาเกิดเป็นเศรษฐีนะคะ ก็ถูกแม่ลอยน้ำก่อนนะคะ เป็น เป็นลูกของเศรษฐี ธิดาของเศรษฐีคนหนึ่งน่ะ ได้ไปมีการหลับนอนกับวิ วิทยาธรนะคะ ก็กลัวพ่อแม่จะจับได้ก็ให้คนใช้เนี่ย เอาลูกเนี่ย ไปลอยน้ำ คนใช้ก็พูดอะไรไม่ได้ก็ต้องทำใช่ไหม ถ้าเขาถามมีคนถามก็บอกว่าเป็นพิธีกรรมของนายหญิงให้พูดอย่างนี้ เด็กนี่ก็ลอยน้ำไป น่าจะไปถึงเมืองสาเกตนะ เพราะว่าพระมหากัจจายนะเนี่ย รับอุปการะไว้นะคะ เพราะนางก็จะถวายให้พระมหากัจจายนะเหมือนกันว่าจะไปบวชในสำนักของพระมหากัจจายนะนะคะ พระมหากัจจายนะก็เอาไปเลี้ยงดูแล้วก็ไปเอาไป เอ่อให้อุบาสกที่เป็นอุปถากนะที่เมืองตักกศิลาให้เลี้ยงดูนะคะ ก็ เติบโตมาก็ เป็นคนมีบุญวาสนานะใช่ไหม เป็นคนมีบุญวาสนา พ่อพระมหากัจจายนะก็ทราบ ก็ได้ถูกตั้งเป็นเศรษฐีชื่อว่าชฎิลเศรษฐี ท่านก็อยากบวชไง ท่านก็ตามหาเพราะว่าสมัยก่อนถ้าจะบวชเพราะว่าพระราชาเป็นคนตั้งตั้งให้เป็นเศรษฐีไง ใช่ไหมคะ ต้องพระราชาแต่งตั้งนะถึงถึงจะได้ชื่อว่าเป็นเศรษฐี ท่านก็เลยอยากบวชถ้ามีคนที่เป็นเศรษฐีเหมือนท่านเนี่ย พระราชาจะอนุญาตให้ออกบวช ท่านก็ให้คนใช้ไปตามหาเศรษฐีพวกคุณก็ไปอ่านนะก็เจอโชติกะเศรษฐีและเมนทิกะเศรษฐีนี่แหละนะคะท่านก็เลยได้บวชแล้วท่านก็เรียกลูกชายมาสั่งเสียนะคะว่า เนี่ยท่านจะได้บวชแล้ว เอ่อทองคำที่เกิดขึ้นในบ้านท่านน่ะตอนนั้นที่ท่านไปช่วย อุบาสกท่านนี้แหละที่พระกัจจายนะเนี่ยฝากไว้เนี่ยอุบาสกท่านนี้ก็ สะสมของที่จะขายไว้ถึงสิบสองปีแล้วก็มา ที่ตลาด แล้วก็ให้ ชฎิลเด็กน้อยเนี่ยนั่งเฝ้าเฝ้าเข้าของไว้ในตลาดไว้สมัยก่อนเขาไม่มีการมาลักของกัน แล้วบอกชื่อนี้ อ่าราคาเท่านี้ สิ่งของชื่อนี้ราคาเท่านี้ เทวดาก็เขามีบุญนะเทวดาก็ช่วยเด็กน้อยคนนี้ขายของหมดเกลี้ยงเลย อุบาสกคนนี้กลับมานะก็นึกว่าเด็กน้อยคนนี้ทำความฉิบหายแก่สินค้าและอะไรอย่างเงี้ยก็ถามไล่เรียงซักไซ้รู้ก็รู้ว่าเด็กนี้มีบุญนะ พอรู้ว่าเด็กนี้ขายของได้หมดก็ ให้ธิดานะ ยกธิดาให้แล้วก็ให้สร้างเรือนให้พอสร้างเรือนให้เสร็จนะ ทองคำแปดสิบศอก แปดสิบศอกนะ ผุดขึ้นมานะคะ ผุดขึ้นมาในเรือนเลย นะคะ เออมันเป็นบารมีของท่านไงเพราะท่านสั่งสมไว้เพราะท่านก็ถวายทอง สามหม้อ แก่พระพุทธเจ้ากัสสปะนะ ทำเจดีย์นะ นะคะแล้วท่านก็เรียกลูกชายมา เพื่อจะแบ่งทอง ท่านก็ให้ลูกชายเนี่ยคนโตเนี่ยไปขุดทอง ด้ามด้ามจอบนะเป็น เป็นพลอยเป็นเป็นทองคำเป็นพลอยแต่จอบตัวจอบนะเป็นเพชร ลูกชายคนโตขุดยังไงก็ไม่ได้ ก็เรียกลูกชายคนรองมา ลูกชายคนรองก็ขุดยังไงก็ไม่ได้ไม่ เอาไปสับไม่บิ่นเลย นะคะแล้วเรียกลูกชายคนเล็กมาขุดทอง พอเอาไปขุดก็เหมือนกับปาดเนยอะ จอบไอ้นั้นที่ไป ที่ไปสับทองก็เหมือนกับเขาสับเนยอ่ะมันง่ายนะมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าทำบุญร่วมกันกับพ่อมา ว่าชฎิลตอนที่เกิดเป็นกระดุมพีน่ะก็ไปชวนลูกคนโตใช่ไหมให้ไป มาช่วยกันขนทองไปถวายเอ้ยไปใส่สถูปพระเจ้าพระพุทธเจ้ากัสสปะลูกก็ไม่ทำไงก็บอกว่าพ่อทำผิดเองพ่อก็ไปทำเองอะไรเงี้ยลูกคนโตคนโตคนรองพูดเหมือนกันแต่ลูกคนเล็กนี่บอกว่าเออกิจธุระของบิดาก็เหมือนธุระของบุตรก็เลยไปช่วยพ่อ สมบัตินี้ก็เลยเป็นของลูกชายคนเล็ก ก็เลยมาสั่งเสียว่า ถ้าอยากได้ทองก็มาขอเอากับน้องชายอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วตัวเองก็ไปบวชก็บรรลุอรหันต์นะคะเรื่องนี้เกิดที่กรุงราชคฤห์นะคะพระเจ้าอชาตศัตรูนี่ก็ พยายามจะ เอาทองของโชติกะเศรษฐีจะเอาทองพวกนี้แหละก็ไม่ได้หรอกนะคะก็อันตรธานไปนะคะ คนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเรื่องอย่างนี้มีด้วยเหรอทำไมทองก็อันตรธานไปโชติกะเศรษฐีก็มีเมียเป็นมนุษย์ต่างดาวมาจากอุตรกุรุก็เขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะ นะคะ เขาก็ได้สิเมียของเขาก็ไม่ใช่มนุษย์ต่างแล้วก็เป็นมนุษย์อีกพวกหนึ่งที่มาเหมือนมนุษย์บางบทนะ นะคะ ที่เขาบริสุทธิ์นะ ก็มาจากนู่นนะคะ เทวดาประทานให้นะคะ มาจากอุตรกุรุทวีปนะคะพวกท่านไปอ่านดูนะคะมนุษย์มี สามจำพวกนะที่ที่ฉันพูดไปแล้วนะปุบปุบ พระวิเทหะ อมรโคยานะ แล้วก็อุตรกุรุทวีป มนุษย์มีอีกสามจำพวกนะคะแล้ว ภรรยาของท่านโชติกะเศรษฐีนี่ก็มาจากอุตรกุรุทวีปเทวดาพามานะคะตอนท่านไปเป็น เป็นอรหันต์เนี่ย ทุกอย่างก็หมดไปเหมือนพระอนุรุทธะนี่แหละ นะคะไม่มีใครได้ของท่านชาติศัตรูก็ไม่ได้นะคะ เหมือนพระอนุรุทธะที่ดิฉันพูดไปละว่า ท่านไม่รู้จักคำว่าไม่มี เพราะท่านถวายข้าวพระปัจเจกพุทธเจ้าตอนที่ท่านเกิดเป็นคนยากจนนานมาละ นะคะท่านยากจนจน อธิษฐานว่าเกิดชาติไหนก็ขออย่าได้รู้จักคำว่าไม่มี แม้แต่มาเกิดชาติสุดท้ายเนี่ยท่านก็ไปบันเทิงในสวรรค์ไม่รู้จักคำว่าไม่มี มาเกิดชาติสุดท้ายเนี่ยจะไปบวชนะ นะคะ นั่นแหละ เทวดา ก็ถึง ทรัพย์สมบัติที่มีก็ต้องอันตรธานหายไปเพราะ หมดหมดหมดบุญไม่ใช่หมดบุญคือท่านจะอรหันต์แล้วอ่ะ นะคะบุญก็ต้องหมดไปต้องรู้จักคำว่า เอ่อ อนิจจังทุกขังอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวเราของเราความไม่มีต้องให้รู้จัก ถ้าไม่รู้จักก็ ไอเป็นอรหันต์ไม่ได้ก็เหมือนบุญนะมันก็ต้องหมดถึงคราวที่มันต้องหมด นะฮะ นี่แหละการที่เราทำบุญกับพระพุทธเจ้านะคะมันก็เป็นบุญหนักสักใหญ่ก็เป็นครุกกรรมด้วยเกิดขึ้นทันทีแล้วก็เป็นจากบารมีที่เราสั่งสมมาด้วยอย่างท้าวสักกะเงี้ยก็มาเนรมิต สมบัติให้โชติโชติกะเศรษฐีเพราะว่าเขาทำไว้นะคะ เขาทำไว้ทุกหมดทุกอย่างนะคะเขาก็มาได้นะคะดังนั้นบุญกรรมสมบัติพระสถานเกิดจากบุญของเราเองนะคะ ไม่ใช่ว่าจู่ๆท้าวสักกะจะมาประทานให้นะ ไม่ใช่เพราะเกิดจากบุญของเราเองด้วยและอยากให้เพื่อนๆอ่านเรื่องนี้นะคะเพราะว่าการกล่าวตู่พระตถาคตนี่ไม่ดีเลยนะคะท่านอย่าได้ ปากพร่อยหรือว่า กล่าวตู่ผู้แสดงธรรมด้วยนะคะไม่ดีเลยบาปมากนะคะเพราะว่าเขากำลังแสดงธรรมพุทธเจ้าแล้วก็มาพูดว่าไม่เชื่อหรอกมีเขียนเอาเอง ใครก็เขียนได้อะไรแต่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านไม่รู้ไม่เห็นท่านก็อย่าพูดเพราะว่าการพูดด้วยมิจฉาทิฏฐิด้วยความพูดของตัวเองคิดเอาเองอย่างเงี้ยก็ไม่สมควรนะคะ เพราะท่านไม่รู้ไม่เห็น นะคะสิ่งใดไม่รู้ไม่เห็นก็ไม่ควรจะปรามาส นะคะพระพุทธเจ้าตรัสแล้วนะว่าใครที่ดูหมิ่นสาวกพระพุทธเจ้านะคะเป็นคนชั่วเสียยิ่งกว่าชั่วแล้วลงนรก ชื่อนิรพุทธ นรกนะคะแล้วกำลังดูหมิ่นผู้แสดงธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะไปหัวเราะเยาะธรรมอย่างเงี้ย มีคนทำแล้วนะ นะคะ คุณป้าท่านที่อยู่ ชอบด่ากับชาวบ้านเขานะนะคะเขาเรียกคนนี้ว่าเยอรมันเชฟเพิร์ด นะคะ เขาด่าคนที่แสดงธรรมแล้วก็ถุยใส่ธรรมดิฉันบอกแล้วเวลา ที่ฉันพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วว่าดิฉันแสดงธรรมมีคนถุยใส่ธรรมดิฉัน นะคะ แล้วก็เวลาแสดงในเฟซเหมือนกันหรือว่าแสดงใน เอ่อ ไปคอมเมนต์ตามช่องต่างๆที่ YouTube นะ ทำไมต้องไปเสือกเพราะว่าพระเจ้าบอกว่า แสดงธรรมไว้ก็เหมือนเป็นมิชชันนารีแสดงธรรมไว้บางทีดิฉันก็ด่ามันแหละพวกที่เป็นโจรฉันก็ ไม่ใช่อรหันต์นี่ใช่ไหม ก็ด่าประนามแล้วก็แสดงธรรมไว้อย่างเงี้ยบางคนก็มาถุยใส่ธรรมอย่างเงี้ยนะคะถุยใส่ธรรมแล้วก็บอกว่า เอ่อ เรื่องเหลวไหล ไม่มีหรอกเขาเขียนมาเองทั้งนั้นเขาเขียนอะไรให้ให้เรียนรู้ก็โง่ พิสูจน์ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยบาปมากก็ดิฉันก็ปล่อยเดี๋ยวเขาก็รับกรรมของเขาไปเองนะคะ จะรับกรรมในชาตินี้ด้วย แล้วก็จะรับกรรมในนรกแน่นอนเพราะเขาไม่รู้จักวิธีทำคืนตามธรรม แล้วเขาก็ไม่ได้มาสนใจหรอกว่า จะมาขอโทษธรรมหรือว่าจะมาขอโทษผู้แสดงธรรมไหมเขาไม่สนใจเขาถือทิฏฐิเรียกว่าทิฏฐิโยคะนะคะ เขาก็จะได้รับกรรมของเขาไปนะคะเราผู้ศรัทธาในพระตถาคตนะคะถ้าใครศรัทธาในพระตถาคตอย่างลงมั่นกลัว ภัยแม้เล็กน้อยในสังสารวัฏนะคะก็จะเป็นผู้ประเสริฐเขาก็จะสำรวมระวังกายวาจาใจเองนะคะ แม้แต่กล่าวตู่ผู้บริสุทธิ์ที่ไม่ใช่อริยะเนี่ย นะคะ ที่บุคคลธรรมดานี่แหละ ว่า อีเปรตถ้าเขาไม่ได้ทำอกุศลกรรมที่จะทำให้เขาเป็นเปรตหรือว่าอีเหี้ยอย่างเงี้ยเขาที่ไม่เป็นนะคะ มึงเป็นอย่างเงี้ยที่ดิฉันกล่าวไปแล้วว่าถ้าเขาเกิดไม่ได้ลักของใครแล้วคุณบอกว่ามึงนั่นแหละลักขโมยเงี้ยคือการกล่าวตู่ผู้บริสุทธิ์อย่างเงี้ยเมื่อเรื่องการเมืองเหมือนกันอย่างเงี้ยเขาไม่มีเจตนาที่จะเป็นอย่างนั้นแต่เราไปกล่าวตู่ไปใส่ร้ายไปจับเขาคุมขังอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยก็มีนิรพุทธนรกเป็นที่หมายเหมือนกันไม่ใช่แต่กล่าวตู่อริยะแต่อาจจะลงน้อยหน่อยไปกล่าวตู่อริยะหรือผู้แสดงธรรมหรือว่าสาวกพุทธเจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้กำลังทำโสตาปฏิมักอยู่แม้จะเป็นปุถุชนแต่กำลังทำโสตาปฏิมักคือปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมอยู่อย่างเงี้ยนะคะ คุณไปกล่าวตู่เขานะคะคุณก็ลงนรกนิรพุทธนั่นแหละแต่ลงนานกว่าไปกล่าวตู่ปุถุชนเข้าใจไหมคะพระเจ้าถึงบอกให้เราสำรวมกายวาจาและใจนะคะ ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ ก็ไปตามอ่านที่ลิ้งค์นะบางทีภาษามันอาจจะเข้าใจยากเพราะมันเป็นภาษาที่แปลมาจาก ภาษาบาลีแล้วก็สมัยก่อนเขาใช้คำพูดแบบนี้ที่สละสลวยกันนะคะ นะคะ สวัสดีค่ะ